โดโก
わかんない。
บีงานดอกไม้ไฟนะคะ ค่ะเป็นงานพลุประจำปีนะ จิโก ก็เหนื่อย บาย จุแบบ ไป ให้ทายว่าอันเนี้ยเอามาทำไม เออ โอ้โหเลือกชุดเองนะคะวันนี้ โอ้โหเลือกชุดเองค่ะ ถุงเท้าบาดใจแม่มากแต่ก็ต้องยอมค่ะโอ้ โอ้ โอ้ อารมณ์แบบว่าโอ้ใส่ชุดแล้วแบบสวยนะคะใส่ชุดแล้วถูกใจอารมณ์นี้ นี่ คู่นี้นะคู่นี้นะโอเคโอ้โพสโอเค โอเคคู่นี้นะคะสวัสดีค่ะเอมม่าจัง สวัสดีค่ะวะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีครับ
<laughs> ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปกินอะไรนะแต่ว่าพ่อบ้านมีโจทย์ว่าอยากกินแบบเมนูเส้นๆเป็นราเมงอะไรอย่างงี้นะคะแต่ยังไม่รู้ว่าจะไปกินร้านไหนโดโก
わかんない。
เอ้า ไม่รู้
どこいいかな。
ไม่รู้ ราเมง
ラーメン。
ไปกินราเมงนะคะก่อนไปเก็บลูกพลับเนี่ยเดี๋ยวก็จะไปหาอะไรกินกันก่อนค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันหยุดพ่อบ้านวันหยุดเอมม่าจังส่วนลูกสาวคนโตอยู่นะจังเนี่ยก็ไปทำงาน หลังจากที่ตะเวนหาร้านราเมงกันมาพักใหญ่ๆตอนนี้ก็ได้ร้านแล้วราเมงเสร็จกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ไปบ้านแม่ย่าอีกไปเก็บลูกพลับกันต่อ
กิน
เรื่องกินเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเนี่ยตามหาร้านกับพ่อบ้านนานมากนะไม่รู้จะกินอะไรสุดท้ายก็มาลงเอยที่ร้านเป็นร้านอาหารจีนที่มีหลากหลายเมนูแล้วก็มีราเมงด้วย
นี้ มัสราเมง
ママ見て。
อร่อยไหม
うん。อร่อย
ชาของแม่ค่ะ จะได้กินมา อากาศดีเฉยเลยเนาะบ้านเนี่ย
え
เทงกิเทงกิ
天気いいね。今日珍しくいいね。
หนาวมาทุกวันเลยแต่วันนี้อยู่ดีร้อนเฉยเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยจะพาอยู่นะจังนะคะไปดู งานฮานาบิงานดอกไม้ไฟนะคะ เดี๋ยวรออยู่นะจังกลับมาก่อนตอนกลางคืนน่าจะหนาวแหละเพราะว่าจะต้องใส่เสื้อกันหนาวไปนะคะตอนกลางคืน อยู่นะอยากไปค่ะก็เลยพาไปนะคะตอนนี้ไปทำงานอยู่ลูกสาว ตั้งใจทำงานมาก いやこれ怖いอ่ะมูเซีย
そっちからでいいよ、これ。
これできるの？
できねえやろ。
เนี่ยนะคะถ้าสีอย่างเงี้ยมันจะนิ่มแล้วนะมันจะกลายเป็นแบบนั้นนะเนี่ยถ้าสีอย่างเงี้ย
何か、車、車乗るか。
นี่นะคะおばちゃんこんにちはこんにちは。
何おばちゃん開けて。
何？
開けて。あちゃん見て。
ハロウィン。
わい。わい。
เอมมาจังก็เล่นกับย่าอยู่พักหนึ่งนะคะแล้วก็พากันกลับบ้านแล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเตรียมตัวไปงานฮานาบิงานดูพลุค่ะ
これ。
ไปไปเร็วไป
ねえ。じゃあこれはバイバイ。
ไปค่ะไปดูงานฮานาบิกันต่อนะคะเป็นงานพลุประจำปีนะคะของเมืองโยเนซาวะนะคะก็อยู่จากบ้านเราเนี่ยก็ประมาณสาม สามสิบสามจุดปุ๊
ん?さんじゅっ
สามจุดปุ๊
さんじゅっぷん。
สามสามสิบนาทีได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่างานพลุที่ญี่ปุ่นนะคะที่เมืองโยเนซาวะเนี่ยจะอลังการขนาดไหนนะคะนี่คุณนายกลับมาแล้วนะคะนี่
โอ้มืดมาก
วันนี้ก็มากันครบเลยค่ะพ่อแม่ลูกนะคะสี่คนนะคะไปกันเลยค่ะถึงแล้วนะคะเรากำลังเดินไปอยู่จิโกเรากำลังเดินไปนะคะที่จอดโอ้โหโคเคียวกี้เรากำลังเดินไปที่จัดงานนะคะทาโนชิ
ยังไม่ได้ดูเลย
เอมม่าบอกว่าวันนี้มีผู้เหรอสนุกจังไปค่ะมากับแม่มาลายนะคะ
แซวเดี๋ยวไม่ใส่ละถอดเลย
แม่คนแสนล้านมากแม่คนล้านแปดคนแสนล้านแปดมารออยู่ที่นี่แล้วทุกร้านคนรอเยอะมากすげえ
すげえโอ้โห เอ็ม โอ้ โอ้
ว้าว
ฮัลโหล
次は花見が。ママ、好きだよ。
เออ すごいฮานาบิสุดยอดเลยไหม สวยไหม สวยกะ คนก็ไม่บางเลยนะแม่ อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วแม่มาอีกแล้วอ้าว ว้าว
苦しい。きれい。
すげえ。โอ้เอ็มすげえすげえ。มากินข้าวกันต่อเมื่อกี้แบบแทบไม่ได้กินอะไรเลยคนเยอะไป ทำงานเป็นไงบ้างคะ
ก็เหนื่อย
สู้ไหม
สู้
สู้เนาะ
あ
น่ารักอ่ะ
おあ、オレンジジュース。
โอเคอาริงาโต ขอบคุณค่ะ
えま。
มาคำไป มินนาชันนี
ママ、ママ。
คำไป
乾杯。
เอ่องานพลุใช่ไหมอลังการมากคือสวยแบบว่าพลุเยอะกว่าที่ที่จัดแถวบ้านเราอีกนะ อันนี้คือเป็นงานพลุส่งท้ายปีแล้วนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยพลุปกติของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีช่วงแบบว่าหน้าร้อนแต่ว่าอันเนี้ยเขาแบบจัดช่วงแบบว่าเข้าหน้าหนาวเริ่มเข้าหน้าหนาวเข้าฤดูใบไม้ผลิอ่ะเออฤดูใบไม้ร่วง
เป็นพลุฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ก็อลังการเพิ่งเคยมาดูปีแรกก็คืออยากบอกว่าเมืองโยเนซาวะจังหวัดยามางาตะเนี่ยจัดพลุได้สวยมากอลังการมากนะคะ สุดยอดสุดยอดเลยเนาะ
ยอด
สุดยอดคือไม่เคยดูพลุใกล้ขนาดนี้เลยเนาะ
มันแล้วมันใหญ่มากพอดูใกล้ๆ
ใหญ่แล้วก็คือแบบจุดแบบ แบบ
เออมันปืน
คือ จุดไม่งกอะจุดไม่งกคือจุดแบบ
ไปเลย
จุดแบบเศรษฐีแบบจุดแบบอลังการแบบดี ดีมาก
แล้วก็เปิดตัวสุดยอดมาก
เปิดตัวสุดยอดคือมีโดรนนะ แล้วก็ขนลุกคือแบบชอบ เนาะ สวยอะสวย อยากมาอีกเนาะ
อยากมา
貸してこれこっちここか。
เอ็มมา
あば
โอมาสมาเมนู
ば
มีอะไรบ้างคะ
これカメラが。おー
เจ๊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 
おー。
อุมาโซ นาเบะ อ่ะ
も、
มอสนาเบะ
もつ、もつ鍋。
มอสนาเบะนะ แนะนำนะคะ
昔、昔スタイル。
พ่อบ้านบอก
昔スタイル。作って。
น่ารักอ่ะ
ないなら。
ให้ทายว่าอันเนี้ยเอามาทำไม ให้ทายว่าเอามาทำไมนะ มีคำใบ้คือมีอันนี้ด้วย ตึงดึง
緑じゃな。ママ、これしたい。
นี่อ่ะ
これしたい。
เอ็มเอ็มมิเต
これしたい。これ。
นี่
これ。
いくら
เออแอบเบลแอบเบล
あのらら違う。え、
ギュッギュッギュッ。
อ่า
え
อ่า ใช่ สู้ๆนะ
え
力入れて。
คือหิวอ่ะคือหิว
濃いかな。
เอ็มโออิชิหรอ
うまいが。
อร่อยไหม
あと、オッケー。
อร่อยมาก
いいか。こうだよ。こうだよ。
ทำงานมาเหนื่อยก็หิวนะทำงานมาเหนื่อยก็หิวแม่ แม่กับป๊าเปย์เต็มที่
今力ないから、こ、こうやってできるか。
แต่ตั้งแต่ไปทำงานมาหนูกลับมากินข้าวเย็นทุกวัน
ใช่เงินเดือนออกพาแม่กับป๊าไปเลี้ยงบ้างนะ โอมากาเสะ ปลาทอดนะคะกินกับพอนสึ
なんだこれ。
กลับแล้วค่ะหนาวหนาวหนาว
はい、ママ写真撮りたい。
หนาวมากเนี่ยกลางวันร้อนวันนี้กลางคืนหนาว
写真、写真。
เต้นะโอ้โหอยากถ่ายรูป คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ママ。
เอมสวัสดีค่ะวะ
สวัสดีค่ะ
ไว้ใกล้แล้ว อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืมบ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
最後まで見てくれてありがとうございました。
ありがとうね。